ว้าวเช้าในสวนของเรา กลายเป็นสีม่วงแล้วฮะ เนี่ยคือพวงครามของน้าเล็กเนี่ยออกดอกดีเหลือเกินฮะ ปีหนึ่งแบบหลายครั้งมากๆเลย เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ ทยอยออกดอกกันอีกแล้ว สวยงามฮะนะ แม้จะไม่มีกลิ่นหอมแต่ว่า เขาก็ถือว่า สวยงามกันสุดๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้าบรรยากาศ สบายสบายฮะ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดชดเชยนะ วันวิสาขะ เนี่ย ดูดอกไม้ที่อยู่ข้างหลังน้าเล็กเนี่ย คือพวงครามฮะ ที่เราปลูกเป็น รั้วเป็นแบบว่าเป็นซุ้มนะ ตัวนี้ก็ให้ดอกอีก สวยงามฮะนะ ก็ ออกดอกปีหนึ่งก็หลายครั้งมากๆเลย คือมันไม่ได้ออกพร้อมกันแบบว่า พรึบเดียวเยอะๆนะ ก็คือทยอยออกไปเรื่อยๆนะ ก็เพลิดเพลินดีฮะนะ ถือว่า ทำให้เรามีความสุขกับ ธรรมชาตินะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เป็น พวงครามที่เรา ปลูกเองเลี้ยงเองนะเพาะเองตั้งแต่เมล็ด นะจนสามารถที่จะ ออกดอกสวยๆให้ชมตลอดทั้งปีเลยเนี่ยเป็นปีที่สามที่สี่นะ นี่แหละพวงครามเพาะเมล็ดของน้าเล็กเองนะ สวยงามครับเช้านี้น้าเล็กก็พามาจิบกาแฟแล้วก็ชมสวนของเรานะ ก็เป็น พวงครามนะที่น้าเล็กปลูกเป็นซุ้มไว้นะ ก็ ใช้ อุปกรณ์ต่างๆนะเป็นเครื่องปลูก เนี่ยเป็น โครงสร้างให้ นะก็สิ่งที่เหลือใช้ที่เขาเอามาทิ้งกันนี่แหละนะ เหล็กบ้างนะไม้เศษไม้บ้างนะ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรฮะก็ หาที่อยู่แถวนี้นี่แหละ ก็ทำเป็นซุ้มให้เขา ก็เป็นพวงครามที่เราปลูกเองนะ เพาะเองจากเมล็ดเลย พอมันออกดอกให้ชมก็โอ้โห มีความสุขฮะภูมิใจนะดีใจ นี่แหละคือความสำเร็จของคนเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ฮะ เล็กๆน้อยๆที่เราสามารถสร้างได้ แค่นี้เราก็เป็นการเก็บเกี่ยวเอาความสุขหรือว่าความสำเร็จของเราที่อยู่ รอบๆตัวเราในแต่ละวัน พอกระตุ้นให้เกิดความอยากที่อยากจะสร้างผลงานไปเรื่อยๆนะ เราอย่ารออย่ารอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว เพราะถ้าเกิดว่าเรารอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวเนี่ย ระหว่างทางของเราเนี่ย มันมีอะไรอีกเยอะแยะมันทำให้ชีวิตเรามันก็แบบ ไร้รสชาติอะ มีแต่ความ ทุกข์มีแต่ ความลำบาก ไปรอความสำเร็จทีเดียว มันก็มีความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว หลังจากนั้นเราก็จะ เริ่ม รอความสุขครั้งใหม่อีก ซึ่งไม่รู้ว่ากี่ปีนะ เพราะฉะนั้น ความสุขมีรอบๆตัวเราให้เก็บเกี่ยวทุกวัน หรือว่าความสำเร็จก็เหมือนกันนะก็มีให้เก็บเกี่ยวทุกวันเพราะฉะนั้น เนี่ย เล็กๆน้อยๆจากน้าเล็กอย่างเงี้ยเนี่ยสวนเราเนี่ย ปลูกเองนะสร้างเอง มีดอกให้ชม ตลอดเนี่ย ก็อยากจะฝากไว้ฮะนะเรื่อง ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะเก็บเกี่ยวกันได้ก็เก็บเกี่ยวกันไปนะอย่า อย่ารอแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะวันที่มีรถวันที่มีบ้านวันที่ รับปริญญาอะไรเนี่ยอย่าลืมของเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ